LadyBanna
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyBanna ค่ะ เช้านี้พี่แรมมีสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็คือสูตรที่ทำให้พืชผักของเรานะคะ เขียวสวยงามค่ะ แล้วก็ออกดอกออกผลได้รวดเร็วค่ะ อันนี้ก็คือต้นผักอีตู่ที่พี่แรมปลูกไว้ค่ะ ผักอีตู่หรือต้นใบแมงลักนะคะ ที่พี่แรมเคยลงคลิปให้ดูนะคะ ตอนนั้นพี่แรมก็มีการเด็ดยอดใบผักอีตู่นะคะ ก็เลยทำให้ ผักอีตู่ของพี่แรมนะคะ มีการแตกกิ่งแตกยอดเยอะเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่แรมก็มีสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็คือสูตรที่ทำให้ผักอีตู่ของพี่แรมนะคะ มีต้นที่เขียวสวยแล้วก็เป็นดอกได้รวดเร็วแบบนี้ค่ะ มะนาวกำลังเป็นดอกค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าสูตรการทำให้พืชผักของเรานั้น เขียวสวยแล้วก็เป็นดอกออกผลรวดเร็ว มาติดตามชมกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ ก็มีเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่ที่เราใช้วันนี้นะคะ สิบสอง ฟองค่ะ เนื่องจากเปลือกไข่ของเรามีขนาดเล็กนะคะ ปกติเราก็ใช้เปลือกไข่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ฟองค่ะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยที่ใช้วันนี้ก็คือกล้วยสามลูกค่ะ แล้วก็เปลือกกล้วยจำนวนห้าลูกค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยค่ะ และเกลือค่ะ และก็ตามด้วยผงชูรสค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะเป็นสูตรที่ไม่ต้องหมัก เราทำแล้วเราสามารถนำไปผสมน้ำใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยพืชผักของเรานั้น ใบเขียวสวยค่ะ แล้วก็ออกดอกออกผลได้รวดเร็วค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็เตรียมโถปั่นค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีโถปั่นนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถนำกล้วยนี้ใช้มีดสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ไข่แล้วก็ใช้ครกตำก็ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ พี่แรมก็จะใช้โถปั่นค่ะ ก็เตรียมมาแล้วค่ะ ก็นำไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ตำให้เขามีความละเอียดเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะช่วยในการปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ เปลือกไข่นี้มีประโยชน์นะคะท่านผู้ชม เปลือกไข่นี้ก็มีแคลเซียมสูงค่ะ เหมาะสำหรับการนำไปใส่ต้นพืชต้นผักค่ะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยค่ะ กล้วยทั้งลูกเลยนะคะ เราก็ใส่โถปั่นเลยค่ะ แล้วก็เปลือกกล้วยแห้งค่ะ เปลือกกล้วยและกล้วยนะคะ จะมีโพแทสเซียมสูงค่ะ จะช่วยให้พืชผักของเรานั้นเขียวงามดีค่ะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตออกดอกออกผลได้รวดเร็วค่ะ ผงชูรสนะคะ จะช่วยให้พืชผักของเรานั้นเขียวสวยงามค่ะ เราก็ใส่ลงไปสองช้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือเราใส่เล็กน้อยค่ะ เราใส่แค่เพียงหางช้อนค่ะ นี่ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือนี้นะคะ ในเกลือนี้จะช่วยให้ต้นผักของเราต้นพืชของเรานั้นแข็งแรงค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่เราจะใส่วันนี้นะคะ ก็คือใส่ให้พอเหมาะกับพอดีที่เราจะปั่นนะคะ แล้วก็กะเอาค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ให้พอดีกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาค่ะ แล้วก็เราก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยกล้วยประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะผสมน้ำหนึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรค่ะ สูตรนี้นะคะบำรุงดอกออกผลได้รวดเร็วค่ะ แล้วก็ยังช่วยในการแก้ใบเหลืองใบด่างจุดด่างดำด้วยนะคะท่านผู้ชม ลองทำลองใช้ดูค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้ว เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนี้ค่ะ มาผสมกันกับน้ำค่ะ น้ำที่บรรจุในวันนี้นะคะ ก็คือสิบลิตรค่ะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ หนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้วนี้จะมีปริมาณอยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ ถ้าท่านผู้ชมใส่น้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตร ท่านผู้ชมก็ต้องใส่สองแก้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะเทตวงใส่แก้วก่อนค่ะ อ่า หนึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะทำการตักใส่บัวนะคะ แล้วก็ไปรดราดต้นพืชต้นผักของเราค่ะ อันนี้ก็คือต้นมะนาวนะคะ รดลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือราดรดลงดินเลยค่ะ ต้นมะนาวค่ะ เราก็รดลงไปเลยค่ะ อ่าผักอีตูนะคะ เราก็สามารถนำมารดราดลงได้เลยค่ะ อ่า รดลงไปเลยค่ะ ผักอีตูนี้ก็จะสุใบสวยเขียวงามค่ะ อันนี้ต้นดอกไม้นะคะ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ทำให้ดอกไม้ของเรานะคะ เป็นดอกได้รวดเร็วค่ะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ใช้ทุกหนึ่งสัปดาห์เช่นกันค่ะ ต้นมะละกอที่ใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็จะลดอาการใบเหลืองนะคะ แล้วก็ลดอาการจุดด่างดำด้วยค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ ต้นกุหลาบหินก็ใช้ได้ค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ ก็ทำให้เป็นดอกได้รวดเร็วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่แรมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ